กองทัพบกนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ที่บ้านหนองจานค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสระแก้ว ไปตรวจสอบพื้นที่หลังการยึดคืนอธิปไตยจากสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำแนวชายแดนไทยกัมพูชาสิเป็นจังไดไปติดตามจากคลิปคลิปนี้ค่ะ
ตรวจสอบพื้นที่หลังการยึดคืนอธิปไตยจากสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำแนวชายแดนไทยกัมพูชากองทัพบกนะคะโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่บ้านหนองจานตำบล โนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อตรวจสอบพื้นที่หลังการยึดคืนอธิปไตยจากสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีพลตรีวินไทยสุวรีหัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์สปกทบพร้อมคณะและกองกำลังบูรพาร่วมลงพื้นที่นะคะพร้อมกับรับฟังบรรยายจากพันเอกชนรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองพันเอกชนรงค์ระบุว่าช่วงสถานการณ์การสู้รบระหว่าง แปดถึงยี่สิบหก ธันวาคมตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการจัดตั้งที่มั่นทางทหารอย่างเข้มแข็งตลอดแนวถนนสาย ห้าแปด หรือเส้น เค ห้า ในลักษณะรูปตัว แอล มีบังเกอร์กว่า ยี่สิบเก้า แห่งทั้งแนวถนนและใกล้สระน้ำ ยู เอ็น ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมนะคะของบ้านเรือนประชาชนก่อนถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางการทหารส่วนประเด็นแนวชายแดนนะคะยืนยันว่าไม่มีปัญหาหลักเขตเนื่องจากมีพิกัดชัดเจนจากการสำรวจและจัดทำหลักเขตร่วมไทยกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยพื้นที่มีข้อพิพาทเกิดจากความแตกต่างของการตีความแนวเส้นเขตแดนนอกจากนี้ระหว่างการควบคุมพื้นที่เจ้าหน้าที่ยังพบร่องรอยการกระทำผิดของกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรวจพบอาคารสองหลังลักษณะโกดังและที่พักซึ่งเรียกว่าโกดังจีนเทานะคะและโกดังรีสอร์ทพร้อมตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ สิบเก้า เครื่องซิมการ์ด สี่ ชุดสมุดบัญชีธนาคาร หกสิบเอ็ด เล่มและอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตสอดคล้องกับการใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลอกลวงออนไลน์ค่ะ